สวัสดีครับ NIKOM ON THE ROAD นะครับ วันนี้ พาท่านผู้ชมเดินทางไปโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษ ตอนนี้อยู่ที่ บ้านหนองแปนนะครับ มาชมเส้นทางเส้นนี้บ้างครับ ก็ ชมกันบ่อยๆบรรยากาศแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีก็ไม่เหมือนกันหน้านี้ก็ หน้าแล้งนะครับ หน้าร้อน ปลายเดือนมีนาคมนะครับ วันนี้ก็วันที่ 22 แล้วนะครับ ฝนลงมาประมาณวันสองวันนะครับ มีความชุ่มชื้นในคันนานะครับ ข้างหน้าเราเป็นบ้านโศกหินนะครับ เส้นทางเส้นนี้ถึงรัตนบุรีนะครับ จาก ถ้าตรงมาจากศรีสะเกษเลยนะครับ แต่มาเปลี่ยน มาจากศรีสะเกษเป็นเส้นทาง 226 มาถึงสี่แยกส้มป่อยก็เป็นเส้นทาง 2076 เส้นนี้ผมไม่แน่ใจว่าถึงชุมพลบุรีถึงท่าตูมหรือเปล่านะครับ หมายเลขถนน แต่ก็เรียกว่าเส้นทาง 2076 นะครับ จากตรงนี้ไปถึงรัตนบุรีก็ 30 กิโลเมตรนะครับ นี่คือสี่แยกโศกหินนะครับ บรรยากาศประมาณ 4 โมงกว่าๆนะครับ ตอนนี้ เวลาไม่ใช่บรรยากาศ ผมพูดบรรยากาศบ่อย <laughs> ดู ถนนหนทางนะครับ ใครไม่ได้กลับบ้านหรือว่าคิดถึงสงกรานต์ อีกไม่กี่วันก็สงกรานต์แล้วนะครับ เป็นยังไงสงกรานต์บ้านเราปีนี้ ตอน 4 โมงเย็นนี้รถก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เพราะว่า เลิกงานกัน ที่รถเพิ่งมานี่ก็บ้านนนชาตินะครับ ที่รถโผล่ออกมาอยู่ ซ้ายมือ ให้สัญญาณด้านคันหลังนะครับ เวลาเราจะแซง ข้างหน้าเราเป็น น้องเสียวนะครับ โอ้โห ห้วยเสียวห้วยเสียว <laughs> ห้วยเสียวจริงๆ <laughs> ออกมาแบบ <laughs> กำลังมองอยู่แล้วต้องคอยชะลอนะครับเมื่อกี้ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เสียวเสียวไปด้วย
<laughs> เสียวไปด้วย เราก็ต้องพยายามนะครับไม่ต้องขับเร็วมากนะครับ ช่วงรถ เยอะๆช่วงเลิกงานค่ำโพเพลอย่างเงี้ยสายตาเรากำลังปรับนะครับ ถือว่าไม่ใช่เส้นหลักที่วิ่งได้ เต็มที่เลยนะครับมันมีชุมชนเยอะแล้วก็ถนนเล็กเราก็ค่อยๆค่อยๆขับไปตามจังหวะนะครับ อันนี้โดยส่วนตัวที่ผมขับรถนะครับตรงไหนชุมชนก็ลดความเร็วลง เราถึงแยกโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ เมืองโพธิ์ศรีสุวรรณ น่าอยู่นะครับ สำหรับโพธิ์ศรีสุวรรณบ้านเฮานะครับ เป็นอำเภอเล็กๆแต่ว่า อบอวลไปด้วย ความสุขนะครับ บรรยากาศดีนะครับรถก็ไม่ติดนะครับ บรรยากาศตอน 4 โมงเย็นนะครับก็จะมีตลาดนะครับวันเสาร์วันอังคารนะครับมี ตลาดนัดคลองถมนะครับที่โพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ เป็น อำเภอที่ น่าอยู่แล้วก็ บรรยากาศดีร้านค้าร้านขายจอดรถง่ายนะครับที่โพธิ์ศรีสุวรรณ ครับก็กลับรถมาอีกรอบหนึ่งนะครับก็ ดูถนนหนทางแล้วก็ดูบรรยากาศของ 2076 ช่วง ตำบลผือใหญ่มหาโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ